โอ้ ดี โดดขึ้นเรือ หลุดพอดี ดี คลิปนี้ช็อตเด็ดครับ จัดไปใจสั่งมานะครับ วันนี้แอดมินชมรมคนตกปลาจังหวัดสงขลานะครับ จะพาไปล่อชะโดกันนะครับ เนื่องจากว่าชายฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมแรงนะครับ แต่ส่วนตัวก็ไม่เคยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ไงเดี๋ยววันนี้เราไปเทสกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่ลงเรือแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้โห มีเป็ดเล่นน้ำด้วยนะครับ บรรยากาศ โอ้โห สวยงามนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาอยากให้มาสัมผัสนะ ผมมาครั้งแรกนี่ โอ้โห ประทับใจมากเลยนะครับ นี่เรือที่เรามาลงนะครับ
บอกเลยมาจากนี่อะไร
แกบอกว่าได้ แกบอกว่าซื้อมาแต่ว่าเดี๋ยวต้นแรกละกันว่าจ่ายได้มั้ง <laughs> นี่เรือที่จะลงนะครับ โอเค ก็ขนของลงกันก่อนนะครับ บรรยากาศร้อยล้านนะครับ บรรยากาศร้อยล้าน โอเคนะครับ ครับ นี่เราก็ขึ้นเรือแล้วนะครับ พี่โชคนะครับ <laughs> ไปเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
ไม่เอานะ รุ่นรอบเย็นเอาเดี๋ยวเลยว่าเจ้า ไม่กล่าวนะรอบเย็น
หมายเนี้ย
แขนหลุดไม่หยุดตีครับ ไม่อยู่
ตาม
ยำนะยำ
ดูนี่
ครับตอนนี้ก็
มันคบไม่ติดสักทีหนึ่ง
เอาพี่เอาพี่เจ้าเอา
หมายนี้แหละสักเลยหมายนี้แหละพังแหละ
ยังไม่โดนครับยังไม่โดนยังไม่โดน ตุบเล่น บรรยากาศฟินนะครับ ยังไม่โดนตุบเล่น
ตีคอนเฟสเมื่อยอะ
กัดดีมาก ไอ้เจ้า
มันไม่ช่วย
พอปลาตุบแล้วก็ ดึงเหยื่อกลับนะครับกลัวปลากัดเหยื่อนะครับกลัวเหยื่อเจ็บ งั้นเดี๋ยวตามมาอยู่เมื่อกี้ กลัวเหยื่อขาดครับพอเห็นปลางับปุ๊บ รีบดึงกลับให้ไวครับเดี๋ยวเหยื่อขาด
อีก2 ทีแล้วตอนนี้2 ทีแล้ว
โอเค โอเค แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคครับ ปลาใหญ่นะครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย โอ้ ดีโดนขึ้นเรือ หลุดพอดี ดี คลิปนี้ ช็อตเด็ดครับ
ดิ้นตุ่มตามตุ่มตาม
ถ้าไอ้กองนั้นถ้าไม่ผัดน้ำไม่ใช่กองนั้น กองนั้นจะผัดน้ำทุกครั้งที่ลงเลย เออใช่
หลับจริงๆตัดไปก็จูบเลย
ตีกันแขนไม่หลุดไม่หยุดตีครับ
โอ้ของเราตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ จับตาปลาแล้ว วัด
จับไหมจับไหมจับไหม
เดี๋ยว ได้กันดี ขึ้นเลย
จับไหม เดี๋ยวนะ จับแล้วก็ยาไม่โดน
ไอ้อุ้มเจ็บ
ตอนนี้ก็
หมดแล้วบอกหมดแล้ว
ห
พักก่อน
มดแรง อะไรอม ตุ้งเหรอ อ๋อ
หมดแรงแล้ว
จะกระแบกแล้วก็ได้หรือ
ขอมองไปจากก่อน
ปลานุวัดกันแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไอ้โอม <laughs> โดนแบบเดียวเลยมึง
โอ้ยกระโดดงับเลยครับ
จับไปเดียว
ไอ้โอมเอ้ย
โดดงับเลย
ไปที่ยังไม่เลยเดี๋ยว
มาที่โดนงับจุดแล้วกี้ ดูไปดูโอ้ยขามือครับโอ้โหขามือครับโอ้ยโอ้ย
ลากมาโอมลาก
ลากมาขึ้นเรื่อยเลยขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ย สุดยอด ชัดเจนครับ ใส่ก็สวยๆนะครับ
ใช่ได้ ประมาณกิโลได้
โอ้ย ใส่ ก็ใหญ่ๆครับ โอเคนับไปก่อนนะครับ ผมพักก่อนนะครับแค่แขน เนื่องจากไม่ใช่สายตีนะ แต่งานนี้ต้อง หัดตีบ่อยๆแล้วนะครับ แขนไม่หลุดอย่าหยุดตีครับ
เปียกหมดแล้ว จัดมาโอมจัดมา แล้วอุ้มช่วย
ลำนู้ตีเก่งมากครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเลยครับ ก็เป็นช่วงน้ำเดือดนะครับ จับทุกไม้
ไปก่อน
ดูจับทุกไม้ จับจับจับ
ไม่โดน
ไม่โดนนะครับ เอาไม่ได้เองนะครับ
ขึ้นได้ไหม
ตรงโอ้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 ไม่อยู่นะครับ กัดทุกไม้ครับชั่วโมงนี้นะครับก่อนค่ำนะครับ
แน่เลยอาจารย์
ก่อนค่ำดูครับโอ้กัดกัดกัด โดนไหม ไม่โดน ดู โอ้โห น้ำเดือดจริงๆครับ ดูกัดครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ กัด ดีมากครับ ลงโดนลงโดนลงโดนนะครับ ขออนุญาตตกก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้เป็นสักที่3-4 นาทีก็ได้ครับแน่แต่ว่า ตัดทุกไม้ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ ปลามาได้เอาช่วงเย็นนะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ เดี๋ยว ค่อย ปลาอยู่ในท้องเรือนะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบตกปลาพวกปลาช่อนชะโดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาตกฮาๆขำๆกันดู วันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าฮาดีนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนุกนะครับขำๆโดยที่อุปกรณ์ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ถึงฝั่งแล้วนะครับ ก็เข็ดเม็ดครับ เห็นว่าเข็ดเม็ดพี่โจบอก
ตั้งไว้กี่ตัว
ตั้งเป้าไว้20 ตัวนะครับ น่าจะเกิน20นะครับ เราตั้งเป้าไว้20เดี๋ยวยังไงก็ค่อยถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ ยังไงก็ เบอร์โทรไต่ยังไงเดี๋ยวผมลงไปในคลิปให้นะครับ ก็ประมาณนี้เมื่อยเม็ดแล้วครับเข็ดเม็ด นะครับ เนื่องจากว่าไม่ กับปลาชะโดชายฝั่งนี้ ไม่ได้ตกมา เป็น15 ปีแล้วนะครับ แล้วตีปลอมนี่ผมไม่ค่อยจะชอบตีเท่าไหร่นะครับชายฝั่งแต่วันนี้ตีเต็มๆนะครับ คือยกแขนไม่ขึ้นกันทีเดียวนะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันต่อทริปหน้านะครับ ครับ